สวัสดีค่ะ Hi สวัสดีค่ะลูกกอล์ฟนะคะคณาธิป สุนทรรักษ์ค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่ANGKRIZ ค่ะ โรงเรียนเล็กๆของลูกกอล์ฟเอง สวัสดีค่ะ ก็ลูกกอล์ฟ คณาธิป สุนทรรักษ์ค่ะ ปัจจุบันใช่ไหมก็เป็นเจ้าของโรงเรียนกวดวิชาที่ชื่อว่า ANGKRIZ นะคะ ก็คือที่นี่ที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ที่เปิดตัวไปอะไรอย่างเงี้ยหลายคนถ้าเกิดไม่รู้จักกันเนี่ยก็จะงงว่าเอ๊ะเราเป็นอะไรกันแน่ระหว่างคนที่เล่น Facebook ไปเรื่อยๆ หรือว่าเราเป็นนักแสดงหรือเป็นพิธีกรอะไรเงี้ยก็ต้องขอบอกเลยว่าที่จริงแล้ว งานพวกนั้นเป็นแค่งานเสริมที่ถ้าเกิดว่าว่างจากการทำโรงเรียนจะสละเวลาไปทำนะคะ หลักๆ 95% ตอนนี้ชีวิตอยู่กับโรงเรียนแห่งนี้เราก็อยู่กับการสอนหนังสือวิชากวดวิชาภาษาอังกฤษแล้วก็มอบความรู้แล้วก็ขัดเกลาเด็กๆ แล้วก็อยู่กับเด็กที่เปรี้ยวๆวุ่นวายคอยสั่งสอนอบรมให้ความรู้เขานั่นเองนั่นคืองานหลักๆตอนนี้ค่ะจริง LG and Friends เป็นคลิปที่ทำมาตอนนี้ระยะเวลาเกือบจะ2 ปีแล้ว 2-3 ปีแล้วมั้งการสร้างแฟนเพจขึ้นมาก็ค่อนข้างยาวนานถ้าใครที่ตามมาโดยตลอดตอนแรกก็เป็นแค่การถ่ายคลิปเรื่องราวในชีวิตประจำวันของตัวเองกับเพื่อนเวลาที่ได้ไปเจอเพื่อนเนื่องจากว่าเพื่อนแซบนะคะจากนั้นก็สร้างเป็นเพจขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปมากมายจะทำเป็นเฉพาะกิจเท่านั้นเพราะว่าพอโตขึ้นพอเริ่มทำโรงเรียนตัวเราเองก็ไม่ว่างเพื่อนก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ก็เลยฉีกกรอบจากการแบบถ่ายชีวิตประจำวันกินมะม่วงเจอแมงสาบไร้สาระอะไรเงี้ยกลายเป็นการทำคลิปอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ที่ลูกกอล์ฟทำหลักๆเนี่ยจะเป็นรายการที่อยู่ใน Social Cam ที่ชื่อว่า Ink on Social Cam ก็ตรงกับชีวิตตอนนี้คือการมอบความรู้ทางภาษาอังกฤษอย่างประจำให้กับคนที่ไม่สามารถมาเรียนพิเศษกับลูกกอล์ฟได้เพราะโรงเรียนลูกกอล์ฟเล็กแล้วก็อยู่แค่ในกรุงเทพใช่ไหม แค่นั้นเองแล้วก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ทำเป็นคลิปให้ความรู้มากกว่า OMG เป็นรายการที่รักแล้วก็ได้ทำกับผู้หญิงที่รักมากคนหนึ่งแล้วก็ทีมงานน่ารัก เป็นรายการที่ทำกับคุณโอปอ on ทาง Pay Channel นะคะจบไปแล้ว1ซีซั่นเป็นรายการที่เราแบบจะไปสัมภาษณ์พวกคนธรรมดาที่เขาแบบมีชีวิตที่ไม่ธรรมดาเป็นคนที่อยู่ท่ามกลางทุกคนนั่นแหละเพียงแต่เขาแบบเฮ้ยมีความ OMG อยู่ในตัวอะไรประมาณนี้ ถ้าใครตามใน LG and Friends ถามว่าเราโตขึ้นไหมตัวเราก็โตขึ้นนะถามว่าตอนนี้ย้อนกลับไปดูคลิปตอนแรกๆเรารู้สึกแบบ อีตุ๊ดประสาทนี่เป็นอะไรคือมันมนุษย์อะมันจะมีช่วงเวลาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นช่วงเวลาทั้งหมด 2-3 ปีที่ผ่านมาเราไม่เคยเสียใจกับอะไรเลย คลิปที่ทำมาแรกๆผิดพลาดเยอะมากดูเสียสติดูแบบดูด่าคนดูไม่ nice แต่มันคือสิ่งที่เป็นตัวสอนให้เราเรียนรู้ว่าเฮ้ยถ้าอันนี้พูดไปแล้วไม่ดีอ่ะอย่าทำอีก นึกออกไหม ส่วนว่าแกนตอนนี้มันก็คือเป็นติวเตอร์สอนภาษาอังกฤษแล้วลูกกอล์ฟแบบแอบอยากขัดเกลาเด็กจริงๆแล้วมัน ก่อนหน้านี้ไม่เป็นนะเพิ่งมาเป็นเมื่อ 2-3 ปีที่เปิดโรงเรียนก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าก็แค่ให้ความรู้แล้วจบแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่า เยาวชนสำคัญมากสำหรับชาตินี้เพราะ กำลังของเราตอนนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนที่อายุมากกว่าเราได้แล้วแต่เรายังมีกำลังที่จะสามารถสร้างเยาวชนดีๆได้จริงๆดังนั้น status เราถึงแม้เราจะบอกว่าเรามีความเป็นตัวเอง 100% นะแต่เราเชื่อเสมอว่าในโลกออนไลน์พิมพ์อะไรไปพูดอะไรไปต้องรับผิดชอบกับคำพูดของตัวเอง ดังนั้นเราก็ค่อนข้างต้องคิดก่อนเหมือนกันไม่ได้แบบอยู่ในทวีตแบบอุ้ยอึเลวมากอย่างเงี้ยนึกออกไหมเราก็จะไม่ค่อยทำอะไรที่มันแบบอะไรประมาณนี้อะไรเงี้ยอุ้ยตัดไหมเมื่อกี้อ่ะไม่ตัด <laughs> คือเมืองไทยเนี่ยเราความรู้โดยส่วนตัวผ่านการวิเคราะห์นะเราจะมีความเชื่อว่าคนไทยค่อนข้างเปิดกว้างกับการเป็นตุ๊ดเป็นเกย์มากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างมันจะมีอย่างลูกกอล์ฟเองลูกกอล์ฟจะยกตัวอย่างอันที่เป็นประโยชน์ละกันคือเรารู้สึกว่าไปอยู่เมืองนอกบางคนจะบอกเฮ้ย ก็ฟรีเปิดกว้างอยากจับมือเมื่อไหร่ก็จับมืออยากจูบเมื่อไหร่ก็จูบอยากจะแบบอะไรก็พอดรักกลางสวนก็จัดการกันไปหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราว่าสมมติเราไปหัวนอกก็จริงแต่พอกลับมาเมืองไทยอย่างเงี้ยกาลเทศะเราว่าสำคัญขนาดเราไปเมืองนอกเองนะเราก็จะบอกกับแฟนเราว่าเฮ้ยถ้าจับมือกันแล้วก็ไปในย่านที่เขาเป็นมันจะเป็นย่านเกย์เงี้ย ก็จะดีกว่าปลอดภัยกว่านึกออกไหมคือเราก็จะไม่ได้แบบ express ความเป็นแบบชาวสีม่วงของเราแบบทุกที่ทุกเราว่ากาลเทศะของเมืองไทยอันเนี้ยเราไปปรับใช้แล้วมันน่ารักเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากแล้วกันเพราะว่ามีเด็กที่อาจจะ เป็นตุ๊ดหรือเป็นเกย์หรือว่าเป็นน้องแบบ ที่เป็นอย่างเราเนี่ยตามอยู่ค่อนข้างเยอะคือ อ่ะคนไม่ชอบเราก็มีแหละเพราะว่าการเป็นเพศนี้นึกออกไหมเราก็ชอบคอมเมนต์กันบางครั้งอะไรเงี้ยแล้วเราก็ ถ้าไม่รู้จักกันจริงๆบางทีเราก็ไม่ชอบตัวเอง เราก็ห้ามเขาไม่ได้แต่มีเรื่องที่เราอยากจะฝากสำหรับคนที่ชอบแล้วติดตามเราแล้วก็ คิดว่าสิ่งที่เราพูดมันมีประโยชน์แล้วกันนะเราว่าการเป็นเพศนี้มัน กดดันจริงถ้าครอบครัวไม่เปิดรับเพื่อนไม่เปิดรับอยู่ในสังคมที่ไม่โอเคมันต้องดิ้นรนเยอะมากตั้งแต่วัยเด็กสู่วัยผู้ใหญ่การที่จะมาพิสูจน์ตัวเองได้อะใช้เวลา แต่เราอยากให้ทุกคนแบบอดทนแล้วก็ ทุกวันนี้มีเป็นตัวเองอย่างเงี้ยมีคนชื่นชมมีการงานที่สำเร็จได้เพราะเรายึด คำเดียวเลยคือใฝ่ดี เราเคยร้องไห้เสียใจตอนเด็กว่าทำไมสังคมไม่เข้าใจแต่สุดท้ายเรามีจุดที่เราหยุดร้องไห้ประมาณตอนม.ปลายแล้วรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวมึงคอยดูกูนะ ถ้าอายุสัก24 25ถ้ากูมี อาชีพที่ดีแล้วกูสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ทุกคนต้องหุบปากเองแหละมั้งแต่จากตอนนั้นตั้งแต่ม.6 อะ จนถึง มหาลัยแล้วนะปริญญาโทก็แล้วยังไม่มีโรงเรียนเลยอะไรเงี้ย เราจำได้กับคำคอรหาเยอะมากของสังคมไม่ว่าจะเป็นเพราะเรามาจากลูกก็มาจากหมู่บ้านเล็กๆอ่ะเรามาจากแบบทุ่งลุงมาจากหาดใหญ่มันเล็กมากแบบการเป็นตุ๊ดแบบแทบเท่ากับการเป็นแม่มดบางครั้งเข้าใจพอยปะ เราร้องไห้ให้กับมันน้อยมากเลยนะแล้วที่เหลือเราก็ ไม่โวยวายไม่โทษสังคมแล้วเราไม่ตะโกนด้วยอ่ะเราใช้เวลาหลายปีมากในการพิสูจน์มันแล้วเราว่ามาถึงจนถึงจุดนี้ เราพิสูจน์ จนไม่มีอะไรต้องพิสูจน์แล้วอะมาจนถึงวันนี้การเป็นตุ๊ดของเรามันจบแล้วอะเราเลยจุดของความที่ว่า คุณเป็นเพศอะไรแต่ตอนนี้คนรอบข้างเราทุกคนไม่มีใครพูดถึงประเด็นเรื่องเพศของเราอีกเลยพี่ลูกกอล์ฟเลยอยากให้เด็กๆทุกคนที่เป็นเพศที่3หรืออะไรเงี้ยอดทนเนาะแต่ถ้าอยากได้ดีต้องใฝ่ดีจริงๆอะ แล้ว ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องตะโกนแต่พิสูจน์มันและมันต้องใช้เวลากัดฟันอดทนเพราะเข้าใจว่าการเป็นตุ๊ดเราไม่สามารถพูดกับใครได้เลยบางครั้ง มันทรมานมาก ก็หาคนปรึกษาแล้วกัน